สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงของวันว่างๆนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราติดค้างจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วผมได้พูดเรื่องของการสื่อสาร โดยเฉพาะเรื่องของการพูดคุยนะครับ แล้วก็ติดค้างว่าเรามาดูนะครับว่าผู้รับสารเนี่ยหรือผู้ฟังเนี่ยนะครับ มันต้องทำยังไงบ้าง มันมีกระบวนการอะไรบ้างนะครับทีนี้เรามาดูนะครับสำหรับผู้ที่ รับสารนะครับ จะเป็นเรื่องของการฟัง เขาบอกว่าผู้รับสารเนี่ยนะครับ ไม่ใช่นะครับ เพียงแค่ได้ยินแค่เพียงเสียงหรือคำพูดนะครับ แต่หมายถึงความสามารถในการแยกแยะสารที่ส่งมานะครับ ว่าอันไหนเป็นข้อเท็จจริง อันไหนเป็นความรู้สึก อันไหนเป็นค่านิยม อันไหนเป็นเรื่องของความคิดของคนที่ส่งนะครับ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยซึ่งเป็นผู้รับสารเนี่ยแน่ใจว่าเราได้รับสารที่แท้จริงนะครับ เหมือนในคลิปที่แล้วที่ผมบอกนะครับ แล้วผมยกตัวอย่างไปลักษณะของผู้ประกาศข่าวนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็คือ สมัยก่อนนะครับ ผู้ประกาศข่าวจะเป็นเรื่องของการอ่านข่าวให้พวกเราฟัง เราก็จะได้รับข่าวสารที่ตรงไปตรงมา แต่สมัยปัจจุบันนี้มันเป็นเรื่องของการตีข่าววิเคราะห์ข่าวคุยข่าวเล่าข่าวนะครับหลายๆครั้งผู้ประกาศเนี่ยเขาก็จะนำมุมมองหรือนำความรู้สึกของส่วนตัวของเขาออกมาด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราในฐานะผู้รับสารเนี่ยนะครับ ไม่วิเคราะห์นะครับ แล้วก็ไม่แยกแยะให้ถูกว่าไหนคือความรู้สึกอันไหนคือสารที่เขาจะส่งนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยนะครับ กลายเป็นเชื่อไปตามของเชื่อตามผู้ส่งมาเลยนะครับ ก็คือเชื่อตามในสิ่งที่ผู้ส่งพูดนะครับ เราไม่ได้วิเคราะห์เพราะเราจะรับมาทั้งค่านิยมเขาด้วยนะครับ มุมมองหรือทัศนคติด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเรา ในฐานะผู้รับสารหรือผู้ฟังเนี่ยนะครับ เราต้องแยกแยะสารให้ได้นะครับ แล้วก็หาว่าอันไหนคือข้อเท็จจริงของสารที่เราต้องได้รับนะครับทีนี้เรามาดูนะครับว่า ไอ้ตัวการได้ยินกับการฟังเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับ ในเรื่องของผู้รับสารเนี่ยต้องใช้ในเรื่องของฟังอยู่แล้วก็คือใช้สองหูนะครับ แต่ในการฟังแต่ละครั้งเนี่ยมันจะมีเรื่องของการได้ยินกับการฟัง มันมีความแตกต่างยังไง ผมเปรียบเทียบง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเกิดเสียงขึ้นนะครับ ตอนนี้เราได้ยินเสียงเกิดขึ้นนะครับ เราเพียงแค่รับรู้ว่ามันมีเสียง นะครับ อันนี้แหละครับคือการได้ยินนะครับ แต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับ พอได้รับรู้เสียงแล้วเนี่ยนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็มาตีความแล้วก็แปลความหมายนะ ไอเสียงที่ได้ยินนั้นเป็นเสียงอะไรนะครับ แล้วก็ในเรื่องของทำความเข้าใจ ไอตัวทำความเข้าใจเนี่ยก็เป็นเรื่องของการนำประสบการณ์หรือความรู้ที่เรามีนะครับ แล้วก็กับเสียงที่เราได้ยินเนี่ยนะครับ ว่ามันคืออะไร จากนั้นเราก็จะไปเรื่องของปฏิกิริยาตอบสนองต่อเสียงนั้นนะครับ ต่อในสิ่งที่เราฟังเราวิเคราะห์แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกระบวน กระบวนการฟังนะครับกระบวนการฟังเนี่ยนะครับเมื่อสักครู่นี้ผมแยกแยะให้แล้วว่าเป็นการได้ยินกับการฟังนะครับงั้นกระบวนการฟังเนี่ยก็ต้องมีเรื่องของกระบวนการแรกก็คือเรื่องของการได้ยินนะครับแล้วก็มีเรื่องของการฟังแล้วก็เป็นเรื่องของการทำความเข้าใจเป็นเรื่องของการคิดเป็นเรื่องของการนำไปใช้นะครับนี่เรามาดูการได้ยินนะครับแบบที่บอกตั้งแต่แรกเลยนะครับก็คือเป็นการรับรู้นะครับคือทางกายภาพว่ามันมีเสียงเกิดขึ้นนะครับโดยนะครับการรับคลื่นเสียงนะครับแล้วก็ส่งไปยังสมองสมองรับรู้แล้วว่าเฮ้ยตอนนี้มันมีเสียงเกิดขึ้นนะครับแต่เรายังไม่ได้ฟังนะครับคือรู้ว่ามีเสียงนะครับแต่พอเราตั้งใจแป๊บหนึ่งนะครับเมื่อเสียงนั้นผ่านเข้าไปที่หูชั้นกลางนะครับมันก็จะเกิดเรื่องของการรับฟังแล้วนะครับเพราะว่ามันจะเกิดเรื่องของความสนใจนะครับสังเกตไหมพอได้ยินเสียงปุ๊บเฮ้ยมันคืออะไรมันมีความสนใจจะเป็นเรื่องของการฟังและนะครับเรื่องของสนใจว่าเสียงนั้นนะมันคืออะไรนะครับจากนั้นเป็นฮะกระบวนการที่เริ่มทำความเข้าใจแล้วนะครับเสียงก็ส่งผ่านมาที่ประสาทนะครับเสียงเข้าสู่ระบบสมองก็จะแปลผลแล้วนะครับแปลผลว่าไอ้เสียงที่เราได้ยินตอนแรกแล้วเราก็ตั้งใจฟังเนี่ยนะครับมาทำความเข้าใจว่ามันเป็นเสียงอะไรนะครับจากนั้นเป็นเรื่องของกระบวนการคิดและแปลความหมายนะครับโดยใช้เรื่องของประสบการณ์และก็ความรู้นะครับก็คือสิ่งที่เข้ามาเนี่ยนะครับ เรามาและมาคิดวิเคราะห์และช่วงนี้จะเป็นเรื่องของการคิดวิเคราะห์แล้วว่า ไอ้เสียงที่มาเนี่ยหรือสิ่งที่เราตั้งใจฟังเนี่ยนะครับมันคืออะไรเพื่อแยกแยะและว่า เราต้องได้ข้อมูลตรงนั้นโดยที่ปราศจากความรู้สึกนะครับค่านิยมหรือความคิดของคนที่ส่งสารนะครับนั้นลักษณะตรงช่วงคิดเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของประสบการณ์และความรู้ที่เรามีอยู่หลังจากที่ได้ สารมาแล้วนะครับเราแปลความหมายได้แล้วนะครับก็คือเราก็ต้องเลือกแหละตัวผู้ฟังเนี่ยนะครับก็ต้องนำไปทำให้เกิดประโยชน์นะครับนำสิ่งที่ได้มามันตรงกันกับผู้ส่งผู้ส่งต้องการให้เรารับรู้อะไรนะครับเราก็รับรู้และก็เข้าใจตรงกันแล้วก็นำไป ใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นะครับอันนี้ครับคือกระบวนการฟังนะครับเป็นทักษะของคนที่เป็นผู้รับสารแต่อย่าลืมนะครับผมบอกแล้วว่าคนส่งสารกับคนรับสารนะครับมันสามารถเป็นคนคนเดียวกันได้เพราะว่าเราจะมีการพูดโต้ตอบกันก็คือเป็นการพูดลักษณะของสองทางนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆท่านใดชอบนะครับขอความกรุณาช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับหรือช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ